คลิปนี้เพื่อกลุ่มพัฒนาโดยเฉพาะด้วยกลุ่มท่านเป็นกรรมการเสียงส่วนมากทุกสมัย กระผมขอร้องท่านให้จัดประชุมสมาชิกเพื่อรับฟังการแถลงนโยบายของผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นกรรมการทุกกลุ่มทุกคนให้ด้วยครับก่อนเลือกตั้งทุกครั้ง จัดขึ้นในโรงเรียนเป็นโซนๆหรือออนไลน์ก็ได้ครับ ผมขอร้องให้ท่านจัดประชันวิสัยทัศน์ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกรมสามัญศึกษาทุกครั้งจะเป็นรายการไลฟ์สดหรือในที่ประชุมก็ได้ครับ ผมขอร้องให้ท่านประกาศตำแหน่งกรรมการที่จะว่างลงในปีถัดไปล่วงหน้าทุกปีกำหนดวันเลือกตั้ง วันรับสมัครได้เบอร์และให้เขาประกาศตัวในวันประชุมใหญ่ทุกปีรวมทั้ง 26 มกราคม 68 นี้ด้วยเป็นการล่วงหน้าเป็นปีต่อปีครับผมขอร้องให้ท่านจัดประชุมคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์ประจำเดือนออกอากาศหรือไลฟ์สดออนไลน์ให้สมาชิกที่สนใจได้ติดตามด้วยครับ ผมขอร้องให้ท่านหาไอเดียใหม่ๆแปลกๆในการนำเงินกู้จากสหกรณ์ไปก่อให้เกิดรายได้เพิ่มจากเงินเดือนอันน้อยนิดของเพื่อนครูด้วยเถิด ผมขอร้องให้สหกรณ์ของเราไม่รับสมัครกรรมการในนามกลุ่มใดๆเพื่อแสดงความจริงใจว่าคณะกรรมการผู้ครองอำนาจมานานในปัจจุบันไม่ได้กีดกันผู้สมัครอื่นทั่วไป ไม่ได้แบ่งพรรคแบ่งพวกจริง และมีความสามารถจริงทำงานร่วมกับสมาชิกใดก็ได้ ส่งเสริมให้ลงสมัครกรรมการมากๆในนามบุคคล นโยบายของผู้สมัครใดควรนำไปปฏิบัติเป็นลำดับแรกๆให้เรียงตามคะแนนของผู้ได้รับเลือกแต่ละคนครับ ผมขอร้องในฐานะท่านเป็นผู้แทนกรรมการสหกรณ์ของเรามานานได้โปรดเปิดเผยหุ้นและหนี้ที่ท่านมีในสหกรณ์ต่อสมาชิกทั่วไปด้วย ไม่ถึงกับแจ้งทรัพย์สินทุกรายการเหมือนสสนะครับ ผมขอร้องให้ท่านส่งเสริมประชาธิปไตยและการเลือกตั้งกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกรมสามัญศึกษาในนามสถาบันการเงินอันมีชื่อเสียงของกระทรวงในนามจิตวิญญาณแม่พิมพ์ของชาติเพื่อลบล้างคำว่าครูส่วนมากเป็นหนี้ให้ลดลงด้วยความสามารถของครูเองได้ผมขอร้องท่านเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของชาติบ้านเมือง ขอบคุณครับไชโย จันทร์มา